สวัสดีครับร้านเริงชัยมอเตอร์ครับพบกันอีกครั้งนะครับกับเซลปิยะครับ วันนี้ครับเซลปิยะครับมาบริการลูกค้าถึงที่นะครับส่งรถลูกค้าแล้วนะครับแต่ว่า ลูกค้าต้องการให้ช่างนะครับขึ้นมา สอนเทคนิคในการขับนะครับก็คือวันที่ส่งรถวันนั้นผม ไม่ได้สอนลูกค้านะครับเพราะว่าฝนตกครับผมก็เลยไม่ได้สอนกับลูกค้าก็เลยขึ้นมาสอนลูกค้าวันนี้นะครับ นำมาถึงที่เลยนะครับวันนี้ครับโอ้ทางนี้ฝนตกเละมากครับแต่ว่าเซลปิยะใจถึงครับขึ้นมาบริการให้กับลูกค้าเหมือนเดิมครับผม ครับเดี๋ยว ถึง รถลูกค้าเดี๋ยวจะ ลง อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าทางเละมากเลยถึงลูกค้าพอดีครับผมลูกค้าจอดรอเลยนะครับ นี่ถึงแล้วครับผมเดี๋ยวมาถ่ายกันครับว่าเรามาทำอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับผม ครับผมก็มาถึงลูกค้าแล้วนะครับรถคันนี้ก็เป็นของพี่สุภานิชนะครับแฟนแกก็ มาลงงานพอดีครับวันนี้ครับรถไถนิวฮอลแลนด์นะครับ TT 3.50 พัดนะครับจัดส่งไปแล้วล่ะครับแต่ว่าลูกค้าว่าให้ช่างมาสอนการตั้งผานนะครับยังไม่ได้องศาเท่าไหร่นะครับก็ รถก็ติดเครื่องอยู่ครับตอนนี้ก็คือลูกค้านะครับหว่านข้าวนะครับนี่ครับผม ครับเจ้าของนาคุณแม่ก็ กำลัง ดูรถไถนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับเป็นไงแม่ผ่านไหมรถไถ ผ่านไหมครับแม่เป็นคนนี่บ่ชุมพลใช่ไหม อยู่บ้านไหนอ๋อครับผม ครับผม ติดเครื่องหว่านนะครับด้านหน้า นะครับผมติดเครื่องหว่านด้วยครับรถคันนี้ครับผมลูกค้าก็ได้รถมาก็มารับจ้างเลยนะครับผม สุดยอดมาก ครับมาสอนเทคนิคโดยช่างอ้อนะครับระดับปรมาจารย์อยู่มาหลายปีแล้วครับช่างอ้อครับ ก็เป็น ช่างทั่วไปนะครับแกจะอยู่ ข้างบ้านเป็นช่างข้างบ้านนะครับแต่ว่าแกก็สอนเทคนิครถลูกค้าได้นะครับ บริการถึงที่ครับรับปากลูกค้าแล้วก็ต้องมาครับเซลปิยะครับ มาลงหน้างานบ้างครับเพราะว่า ไม่ได้มาถ่ายวิดีโอให้กับลูกค้า นะครับวันนี้ก็มีโอกาสครับ ได้ขึ้นมาเล่นกับลูกค้าด้วยแล้วก็ได้มาถ่ายคลิปด้วยนะครับ หน้างานจริงครับทดสอบให้เห็นเลยครับว่ารถไถนิวฮอลแลนด์เรา สามารถลุยได้นะครับแก่งนะครับ ติดเครื่องหว่านข้าวนะครับด้านหน้านะครับ ตอนนี้ก็ให้ช่างนะครับลองไถว่าองศามันได้ไหมหรือยังไงนะครับ นี่ครับให้บริการครับไม่ว่าเราจะ
เดี๋ยว
ส่งไปกี่วันหรือว่า
พ่อลองขับเบิ่ง
กี่เดือนรถไม่ได้ทำงาน พอถึงวันทำงานเราก็ ขึ้นมาบริการให้นะครับผมนี่กำลังปรึกษากันอยู่ครับกับลูกค้า เชื่อมั่นได้ครับรถออกรถไถนากับเซลปิยะครับรับปากลูกค้าแน่นอนครับว่า รับปากคำไหนคำนั้นนะครับไม่ให้เสียลูกค้านะครับ ขึ้นมาบริการให้ถึงที่นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับออกรถกับทางร้านเรืองชัยหรือว่ากับเซลปิยะครับรับผิดชอบให้ครับ ก็ให้พี่แกขึ้นขับเลยนะครับให้ลูกค้าขึ้นขับเองเลยครับ โอเคครับไปแล้วครับ นี่ ส่วนมากก็จะเป็นไถคาดนะครับได้องศาแล้วใช่ไหมช่างได้ยังอ๋อยังไม่ได้ช่างอ้อว่ายังไม่ได้นะครับ นี่ ช่างเราบริการดีครับช่างอ้อกับช่างหนึ่งครับผม วันนี้ออกหน้างานนะครับ ออกหน้างานจริงนะครับ อันนี้ก็ข้าวขึ้นแล้วครับผมน่าจะหว่านได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วครับตัวนี้ แต่นี้ก็คือ ยังไม่ได้หว่านนะครับก็ใช้เครื่องอันนี้แต่ว่าเราก็ลองดูก่อนว่ารถมันเป็นยังไงบ้าง
บางที่มันนั่นขึ้นอยู่กับไอ้
กำลังสอนเทคนิคกันอยู่ครับคุยกับลูกค้าอยู่นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับพี่สุภานิชนะครับที่ไว้ใจเซลปิยะให้บริการให้นำรถมาส่งซื้อกับเซลปิยะนะครับร้านเรืองชัยมอเตอร์นะครับ เราก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ
คันน้อยผมนั่นมันโดดอีหลีอยู่แต่มันโดดแต่นาเนาะ คันมันสิเข้าไปเสมอเลย
ตั้งผานขี้เมานะครับ คัดท้ายนะครับใหม่นะครับ ช่างผู้ชำนาญงานนะครับช่างอ้อ เป็นไงบ้างพี่ตอบโจทย์ไหม
ก็ ครับ
ไถคาดเขาไม่ไถ เขาไม่ได้ปั่นเลยบอกพี่ทางนี้
แล้วแต่ครับ
อ๋อแล้วแต่อ๋อ
ไอ้ช่วงทำใหม่ๆก็ได้รถปั่นอยู่ 2-3 วัน
ขึ้นอยู่กับ อ๋อครับครับผมก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของนาด้วยใช่ไหม <laughs> อ๋อครับผม พี่แกว่าขึ้นอยู่กับเจ้าของนาชอบนะครับว่าจะชอบแบบปั่นหรือว่าแบบไถคาดนะครับ สุดจริงครับ นิวฮอลแลนด์ครับ TT 3.50 พัด นะครับสเปคแรงนะครับดุดันไม่เกรงใจใครนะครับผมสำหรับรถไถฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ของเรานะครับ ลองให้หน้างานเลยครับ ให้เห็นกันไปเลยครับ รออยู่นะครับช่วงนี้รอ ครับรอช่างครับ ว่า จะยังไงนะครับไปยังไงนะครับ ปกติเซลล์ปิยะไม่เป็นคนพูดบ่อยนะครับเซลล์ไม่ค่อยพูดบ่อยนะครับแต่ว่า ก็พูดได้เรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับสำหรับรุ่น TT 3.50 พัดนะครับตอนนี้ครับราคาครับ 788,000 บาทนะครับลูกค้า ราคา 788,000 บาทนะครับตอนนี้ก็คือโปรโมชั่นของเรานะครับแถมฟรีนะครับอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ พร้อม ของแถมอื่นๆอีกประมาณ10รายการนะครับถ้าลูกค้าว่าผมแถมอะไรให้บ้างนะครับสามารถโทรติดต่อได้นะครับหรือว่าเข้ามาเล่นพูดคุยกับเซปิยะได้นะครับ ที่ร้านเรืองชัยมอเตอร์นะครับอำเภอวาปีปทุมนะครับสำนักงานใหญ่นะครับผมอยู่สำนักงานใหญ่นะครับอำเภอวาปีปทุมนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ ครับถ้าหากลูกค้าท่านไหนที่สนใจถ้าไม่ได้มา ที่ร้านนะครับก็สามารถโทรติดต่อหาเซลปิยะได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับ091นะครับ0659271นะครับ091ครับ0659271ครับผมเซลปิยะร้านเรืองชัยมอเตอร์สวัสดีครับ